Dominic เองครับ ขนาด 20 นิ้ว เป็น real born แขนขาเต็ม เป็นน้องหลับ ผมจิ้ม mohair ขนตาจิ้ม คิ้ว paint ใส่ชุด NB นะคะ ถึง 3 เดือนก็จะหลวมๆหน่อย คิ้วจะ paint 2 สีแม่หนิงให้ดูใกล้ๆนะจ๊ะ น่ารักน่าเอ็นดู ไปดูสีหนูใกล้ๆ ปาก paint สวย เป็นงานจากคุณแม่รัสเซียนะคะ แม่หนิงสะสมเอง ไม่ได้ทำอะไรเลย 99.99% ผมหนามาก สีน้ำตาลเข้มๆ ขนตาจิ้มเยอะเลย นี่ผิวสวย เดี๋ยวแม่หนิงถอดชุดให้ดูนะ ดูรวมๆนี้ไปก่อน ใส่ชุดหมี น่ารักถ่ายรูปขึ้นค่ะ เดี๋ยวแม่หนิงถอดชุดให้ดูนะคะ นี่ถอดชุดแล้ว แขนขาเต็มอ้วนๆเลยจ้ะ ผิวสวยถ่ายรูปขึ้นมากเลย นี่ ดูเล็บกัน ดูผม ผมค่อนข้างนิ่มมากเลยค่ะ จิ้มนิ่มแล้วก็หนาด้วย แบมือข้างหนึ่ง บอดี้ผ้านะคะ ผ้าข้างในเป็นกำมะหยี่สวยมากเลย แขนเต็ม ขาเต็ม ใส่แพมเพิร์สตุงๆ นิ่มๆนะตรงนี้ ขาหนู นอนอยู่บนที่นอน เท้าน้อยๆ เราไปดูเท้ากัน เล็บสวยด้วย อ้วนอ้วนไปซูมผิวดูใกล้ๆกันนะ เห็นไหม งามเลย ดูภาพรวมนะคะ หลับปุ๋ยปุ๋ยเลย เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูรูปนิ่งหนูในเพจอัลบั้มส่วนตัวของหนูได้นะจ๊ะ ไม่ตอบคำถามราคาใน YouTube นะจ๊ะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ